มื้อนี้ครูตู้เล่าจี้เขามาฝากแม่ใหญ่แดงครับ ลุกขึ้นจี้เจ้าเศร้าๆพุ่นน่ะ
จี้กับจี้แท้จี้ว่าจี้ก็ดอกกระเดียจี้หาแดกดากมันอีหยังวะ
เขาจี้ กาหลาย กาหลายแม่
จ้ะ
มันเลยใหม่ ซีนก็
มันของปลอม
พุ่นน่ะซีนแห้งก็ดีเด้
สิ้นก็สิ้นแหงอีหลี
ว่าเป็นไปเอิ้นกิน
ไปกินข้าวน้ำหมูบัดเนี่ย ของแท้วะ
ของแท้จานวุฒิ
เออ
ของแท้
อันนี้แห้งแท้คักนี่อันนี้แห้งแท้คัก
เฮ้
อะไรจังจี้แท้จี้ว่าจี้หาแดกดากมันเนี่ย บ่คือเห็นผู้หยั่งจังดีนะ
จี้แท้เนาะ
โอ้จี้แดกจี้อีหลออีเหลวอีก็ดอกกระเดียจี้หาแดกดาก
ซีนเขาตะเอ็นไม่กลัว หรือบางเลย
คันว่าซีน
เออ
กระเทิงใหม่เทิงเอ็นมาให้กูกินนั่นน่ะ บ่คือเห็นแขวกูจ้า นี่
เออ
โอ้ย
เอ้ยฮักดอกแม่เอ้ยจังไงจะย่านบ่คืนฮอดบ้านอีสานเก่าเมืองหลังเนาะย่านลืมเนาะไปอยู่กรุงเทพเนาะ
คือเห็นในตีแขวน่ะ มันบ่มี
อมไว้อมไว้แม่อมไว้จังน้อยก็ดี
อันนี้นะลูก ไหน
ใช่ใช่
ไม่ใหญ่นะ
ไอ้เจ๊โทรหา ฉันบ่ได้คิดอีหยังได้แม่ ฉันว่าแบบว่าเฮาอยากกินอีหยังเฮาก็กินแต่ว่าเห็ดหมูเห็ดเป็ดไก่ฉันสิบ่ค่อยกิน
เบิ่งผิวพรรณแม่แดงแม่แดง
มัน ฉันสิกิน มีแต่ผักเนี่ยส่วนหลายเนี่ย
เน้นผัก
ผักค่ะ แล้วก็กินน้ำหลายๆแล้วก็ตอนนี้ฉันสวดมนต์เนาะฉันก็ได้เจอน้ำที่ดีน้ำเพื่อสุขภาพ
น้ำเยอะ สวดมนต์บทใดน้อยเนาะ
น้ำเมียวโฮเรงเงเคียวสมาคมเฮาอยู่เนี่ยถนน มาแข่งเนี่ย สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยสาขาอุดรธานี มันเป็นพุทธมหายาน หินยานคืออยู่วัด อันนี้มหายานที่ของเฮาปฏิบัติด้วยตัวของเฮาเอง จ้ะเพราะว่าธรรมปายเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า เพิ่นเล็งเห็นแล้วเนาะธรรมต้นคือพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ย ธรรมกลางนี่คือพระเต็งเงี้ยวพระเทียนไทย ธรรมปลายนี่คือพระนิธิเล่นไดโชนิ่งกับอดีตชาติเพิ่นกับสิทธัตถะกุมาร
อันคุณแม่คือศาสนา
พุทธค่ะพุทธเฮามีสองนิกาย หินยานคืออยู่วัด ศีล227มหายานนี่84,000อันนี้เป็นหัวใจของสิทธัตถะกุมารของเฮา ก่อนที่เพิ่นสิปรินิพพาน อดีตชาตินะเฮาเคยสัญญากับเพิ่นไว้ว่าสิมาเผยแผ่ พวกเฮาสมัยธรรมปลายอรหันต์สัมมาสัมพุทโธเอาบ่อยู่พระไตรปิฎกที่มันซ่อนอันใดก็เอาบ่อยู่ สมัยนี้มีแต่คนใจบาปแหลกขาดแจ้งยังซึ่งดีเกิด
อันคุณแม่เป็นคือบ่ถ่ายเอกสารที่คุณแม่สวดมนต์มาให้
โอ้ฉันมีอันใบสวดมนต์อยู่
ที่รับประทานอาหารเน้นผัก ผักสดหรือผักลวกคุณแม่
โอ้ยทั้งลวกทั้งสดจ้ะ
ผักกระตูนี่สิบ่ใครบำรุง
ผักกระ ตูบ่ค่อยบำรุงมันแก่
เออ มันแข็งพร้อม
ถ้ามันโดนตำมือกับนี่แหละ
แข็งพร้อม
คันหนีบโอ้คันหนีบมือแห่งอันตราย
งั้น
โอ้นี่แล้ว
ไว
น้ำตาพังเงาเงาแล้ว
้บ่ว่าแล้ว
อืม
โอ้
นั่นละ
อันเป็ดไก่คุณแม่บ่ค่อยสันบ่ค่อยกิน
ปลาส่วนหลายฉัน
อย่าว่าสันเราเป็นโยม
โอ้โอ้โอ้หลงสูตร หลงสูตร
โอ้ย
โอ้สิปฏิบัติคือคุณแม่สิได้บ่น้อย
เสวนาธรรมกัน
ถ้าฉันปล่อยว่างตัวแม่ ตายไปแล้วเขาเอาไปนั่งบ่ได้ดอก
แม่นถูกต้อง
สุขภาพต้องมาก่อนเงินค้ำมาที่หลัง
อืม
มันสิตามคนมาดอกเนาะ
อีหลี อันใดเป็นของเฮาเป็นของเฮาวันยังคำ
อืม
อันใดบ่เป็นไห้วิวอนหวนวิวองน้ำตาเป็นสายเลือดมันกับบ่มา
อืม
อืม
อีหลี ป้าดผัวกูคือมาแดกเต้าเหล่าแท้ ผัวคนอื่นคือมาดีแท้อดีตชาติเฮาสร้างไว้บ่ดีชาตินี้เฮาก็มาเจอสิเฮาก็ขอโทษขอขมา
จ้า เฮาได้รับ จ้า
อืม
อดีตชาติลูกสร้างไว้บ่ดีชาตินี้ลูกมากก็ขอให้หมดแต่เพียงแค่นี้
จ้า
เฮาก็อยู่นำกันไป
แม่หันหน้ามาทางพี่น้ำแน่หันหน้ามาทางพี่น้ำแน่
ลูกคือกัน อ่ะ ลูกคือกันผัว
อืม
เออ
คือกัน
เออ
แล้วตั้งแต่เพิ่นสิเป็นจังได
เออ
เพราะว่าปัจจุบันเฮ็ดให้ดีที่สุด
อืม
อืม
เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุด
กายสะอาดสะอ้านว่าจาเว้าแต่สิ่งดีครับผมลูก
น่ะ
ใจคิดแต่สิ่งดีเห็นเพิ่นรวยก็อยากรวยนำเพิ่นเห็นเพิ่นมีรถก็อยากมีรถนำเพิ่น
อันนั้นมันสิทุกข์เนาะ
นั่นล่ะมันแหงเอาเต้าถูกมาใส่ใจ ปล่อยว่างเลยตอนแรกฉันก็ปล่อยบ่ได้แต่เดี๋ยวนี้ฉันปล่อยได้เด้ตั้งแต่พัดเขามาปฏิบัติธรรมนำเมียวโฮเรงเงเกียวเนี่ย
แม่แดงใช้เวลาโดนบ่จังค่อยเฮ็ด
ประมาณ 2-3 ปี จ้ะ 2-3 ปีนี่ปล่อยได้หมดแม่
แต่ว่านี่คุณแม่ คุณแม่กันแก้ปัญหาอันโรคอันหนึงใดบ่คุณแม่
ซับจางเจ
โรคหยังให้แม่อันที่หลังมันจะกลมๆลงนี่เขาสิเฮ็ดจังไดคุณแม่
เวลาอีแม่นั่งสวดมนต์อีแม่จะเฮ็ดจังซี่แม่ อีแม่ต้องนั่งสิตัว
นั่ง หลังตรง
แม่น
อันมานี่มันก็ปวดบัดนี้จังเฮาเฮ็ด
เนี่ยน้ำเมียวโฮเรงเงเขียวน้ำเมียวโฮเรงเงเขียวน้ำเมียวโฮเรงเงเขียวฉันสิยังสิเนี่ย เต้าซุมือเนี่ยฉันสินั่งสิตลอด
ค่อยๆฝืนเอาแม่นบ่อดทนเอาแม่นบ่ที่แรกบ่
อดทนเอาตอนแรก
แบบว่าหลังเขาต้องตรง
เฮาตรงแล้วเฮาสิตรงไปใส่เฮาก็นั่งตรงเลยนั่นนะเฮาบ่ต้องไปนั่ง
ไปนั่งขอมจังซี่
มันก็แหงขอม
แม่ว่า
จังซี่
คนทุกข์ยากเลยคุณแม่ได้ไปหาเกี่ยวหญ้า
บ่ถูก
ได้ไปหาเกี่ยวหญ้า
เสมอภาคกันหมด
แม่
สร้างมั่งสั่น
ทุกข์ยากมันดีแล้วแต่ซุ่มมีไว้นี่มันเป็นอันตราย
โอ้ยนี่มันนี่บ่
ระวังรถ
โอ้ยโอ้ย
ซุมมีไว้เห็นบ่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีแต่อันเป็นไป ทุกขลาภ
เห็นว่า
แม่ทุกข์ยากนี่มันดีแล้วมันพอได้อยู่ได้ดนอยู่มันทุกข์ยากนั่น
จ้า สุขภาพแข็งแรงคุณแม่เด้อ
มันทุกข์ยากกันบ่
ถ้ามาทุกข์ยากนี่ผม
ฟังดีๆนะทุกข์ยาก
แสดงว่ามันยังมีเงินอยู่เนี่ยมันทุกข์ยากนี่
ทุกยาก
ทุกข์ยากเนี่ย
มีอยู่แต่ว่าบ่หลายแม่พอ
เออ
อยากได้หลายแท้ๆลอตเตอรี่น่ะ อันไหนสิเป็นของเฮาเป็นของเฮาวันยังคำเผลอๆให้ยางไปตลาดยายซอยหนูแน่หนูเหลืออยู่ใบเดียวโอ้ยเนาะ พอหนูได้กินข้าวดอกอันนี้แหละกำไรหนูน่ะ
อืม แทนที่มันสิเก็บไว้
เอาก็เอา
คุณแม่มันเกี่ยวปอบมันเขียวแท้คุณแม่
จังที่มันสิเก็บไว้ เอ้า แข้วมื้อนี้มันไปนำบักขามขั่วหมดเนี่ย คันแม่นบ่เซาไปข้างล่างก็ไปเนี่ย นี่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
มันแซ่บคักติในบักขามขั่ว
กินแต่น้อยจนเฒ่าเฒ่า ไปเข้ากองถ่ายไปหยังก็คือกัน ไปเข้ากองถ่ายก็อม
แม่พวกฉันเนี่ยมันเป็นจังซั่น คือแม่อันแช่น้ำให้มันตื่น
บ่ บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่หอม
บ่หอม
แม่น
คันยำแตกโพะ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 นี่ โอ้ย คักติ
แตกโพะ แข้วก็โพะนำอยู่บัด บัดนี้เหลือซี่เดียวก็ต้องไปถอนจังซี่นะ มันสิเป็นจังซี่ตลอดเลยนะ
นั่นแหละ เฒ่าเก่าเฮาสิพากินบักขามขั่วซุมื้อ เด็กน้อยเขาบ่กินเด้ เขาบ่รู้จักบักขามขั่วพร้อม
เนี่ย โอ้ย คันถามบ่ได้ไปกองถ่ายกับพกไปนำเด้ เข้าฉากแม่ หยุดก่อนได้ไหม
ยังเบิ่งหนังกลางแปลงแล้วบ่ บัดนี้ก็บอกกับแม่บักขามขั่ว
ไปเบิ่งหมอลำ ไปเบิ่งอิหยังคือกันได้ไหมวะ นั่งหน้าจะแลกเที่ยวไป
ยำกรอบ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 
หน้าเป็นคนมักม่วน อ้ายนี่ให้คิดว่าอันนี้ผู้หนึ่ง อันนี้ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่ง นั่งอยู่ ไปฟังลำนำหมู่เนี่ย
ม่วนกันอยู่
จ้ะ โอ้ย ก็เป็นสาวเนาะ จบ ม.6 ปี 06 ปี 08 ก็ข้ามไปลาว ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านฝรั่งนำน้าสาว ไปเป็นคนใช้เขา เลี้ยงลูกให้เขา บัดนี้ก็ไปอยู่นำมาดามโสด เพิ่นก็ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม
เบิ่งหน้าตากับพ่อ แล้วพ่อก็เป็นตาอารมณ์ดี
เลยเอาแค่ ป.4 จบ ป.4 แล้วก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
จบ ม.6 ติดต่อนำหมู่ อ้ายก็ไปเอาเมียก่อนล่ะ อ้ายบ่ได้ส่งอีหล่าอีกเด้อ พาว่า
อันแม่แดงจ้า ขออนุญาตแม่แดงหลายหลาย ลูกหลานสิถามว่าแม่แดงอายุหลายปานใดแล้ว
ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
เอ้า เลยเมษามานี่ก็ 76 วันที่เกิดมี 7 เมษา 2488
12 13 นี่ล่ะแม่ แต่ว่าบ่มีพอเล่าเนาะ
เฮ้ย พ่อตาเท่าไหร่พ่อตา 66 ฮะ
76
76
ปีละกาบอกค่ะ
76
ปีวอก
ไปละแม่บักหล่า
ปีละกาก็พร้อมกันนะ ฉันปีละกาวันที่ 7 เมษา 2488
โอ้ คนรุ่นเดียวกันตัวนี้
88
ชมรมผู้สูงอายุ
ไปโรงเรียนได้น่ะ
มันแต่ก่อนมันจะมีลาดหรือยัง เขาเจ้าขีหนาวเนาะ บ่ได้เขาค้อนเขาหยัง
คิดเอา
มันผิดอยู่ปีหนึ่ง มัน 87
ป๊าด คือจักฮู้จักฮอดมื้อเจ้าของเกิด
เอา ตอนนี้วันที่ 7 เมษา 2488
คือบ่ได้ปานใดดอก
ราศีเมษตัวนี้แม่เนี่ย
แม่เราราศีดวงเมืองเด้เนี่ย
นี่ล่ะ ตั้งแต่สมัยอยู่อัน แฟนเฮ็ดอยู่ไอ้ฝั่งลาวแหม อยู่มุกดาหารเนาะ อยู่สะหวันนะเขต